เพื่อนๆจ้ามื้อนี้โบสิมาต้มหมี่กินจ้าเพื่อนๆมื้อนี้เหมาสองห่อเลยจ้า ใส่ไข่สองหน่วย เป็นจังไดมื้อนี้นะบะหมี่ตัวนี้นี่แม่นตั้งแต่โบเกิดมาก็ได้เห็นรสเนาะ นี่ ยาวนานเอาแท้เอาว่าแล้วก็แซ่บพร้อมกินดิบก็แซ่บเด้อบ่ได้เอามาต้มก็แซ่บได้บะหมี่อันนี้นะ เป็นบะหมี่ที่ว่ามีตำนานยาวนานที่สุดเลย นี่แล้วแล้วก็โบก็สิทุบไข่ใส่จ้า บ่นี่ นี่พี่น้องน้ำฮ้อนๆเทราดใส่เลยจ้า นี่ คักสุดจ้า ไวๆบ่ได้โฆษณาให้ผู้ใดเด้อ มันแซ่บอีหลี คักบ่แบบนี้นะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อเพื่อนๆ โบฮักเพื่อนๆเมิดทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อ